เจี๊ยบมีเมนูต้มยำไก่น้ำข้นมาฝากค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำลงไป ใส่เครื่องต้มยำ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยไก่ ตามด้วยเห็ด คนให้เข้ากัน ตามด้วยหอมแขก มะเขือเทศ พริกสดตำหยาบๆ ใส่พริกแห้งลงไป ตามด้วยนมข้นจืด คนให้เข้ากัน บีบมะนาว เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำไก่น้ำข้น เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกันด้วยนะ ที่พลาดไม่ได้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะ ถ้าอยากแซ่บใส่น้ำพริกเผา